วัดบูรพา บ้านโพนงาม ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร จัดงานบุญประจำปี วันที่ 7 วันที่ 8 มีนาคม 2568 สิมีบุญประจำปีเด้อพี่น้อง พี่น้อง ญาติโยม พ่อออกแม่ออกก็พากันมาซอยกันเตรียมงานเตรียมการจักสาน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้ในงานบุญผะเหวด จัดสถานที่เหลาตอกกันแล้ว จัดปะรำพิธีนะ จักสานอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยนะ บางท่านบางคนก็มีฝีมือทางด้านจักสาน ทางด้านเหลาตอก ทางด้านเตรียมข้าวเตรียมของนี่ก็กำลังจักตอกนี่ พ่อใหญ่นี่ โอ้ เก่งขนาดเด้อพ่อใหญ่นี่ นี่ ผู้นี้ก็เก่งขนาดนี้ กำลังเฮ็ดอีหยังนี่ กำลังเฮ็ดฮังไข่มดแดง เฮ็ดฮังไข่มดแดง เฮ็ดเศวตฉัตร ขัดชะมอน เครื่องประกอบ คุณย่าคุณยายก็พากันมาทำงานซอยกัน หลายอย่าง งานประดิษฐ์ประดอย เรียกว่าการทำบุญผะเหวดเทศน์มหาชาติเทื่อนี้เนี่ยถือว่าได้ประโยชน์หลาย ได้ประโยชน์แนวใด สร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ในคณะ ช่วงที่เตรียมงานบุญ คุณย่าคุณยายมีความสุขหลาย หัวเตอะหัวเตินพุ้นน่ะ สูงต่อสูงก็พากันขึ้นนะเนี่ย นะ มีแต่ผู้สาวส่ำน้อย สาวเหลือน้อยพากันขึ้น ประดับประดาตกแต่งสถานที่บริเวณเตรียมงานเนี่ย นี่กำลังมัดเศวตฉัตร คุณย่าคุณยายก็กำลังประดับประดาตกแต่งบริเวณให้เป็นคือจั่งป่าหิมพานต์เขาวงกตเนี่ย หม่องที่พระเวสสันดรเพิ่นไปปฏิบัติธรรม หลังจากที่เพิ่นถูกขับไล่ออกจากเมืองสีพีก็มาอยู่นี่ป่าหิมพานต์นี่แหละ หม่องนี้ละ หม่องนี้ละที่จะเทศน์พระเวส มาฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันเด้อ วันที่ 7 ที่ 8 มีนาคม 2568 นี้ มาเอาบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติ มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อ ที่วัดบูรพา บ้านโพนงาม สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญ นำความสุขมาให้เด้อพี่น้อง มาเอาบุญนำกัน อนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุ